การดูลมหายใจหรือการทำอานาปานสติที่พระอาจารย์นะคะ ได้บรรยายให้พวกเราทราบจะสามารถทำให้เราหลุดพ้นได้อย่างไรในข้อนี้พระพุทธเจ้านะคะท่านได้กล่าวไว้ว่าอย่างไรอยากจะให้พระอาจารย์ให้ความกระจ่างนะคะในเรื่องของการฝึกอานาปานสติจะสามารถที่ทำให้เราหลุดพ้นได้อย่างไรค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูโพชฌงค์เจ็ด พระศาสดาอธิบาย การรู้ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ยนะ ไปจนถึงวิมุตติเลยนะ อันดับแรกลอง <coughs> ไปดู สติปัฏฐานสี่นะ ลมหายใจเข้าออก สติปัฏฐานสี่เนี่ยจะบริบูรณ์เพราะอานาปานสติบริบูรณ์นะ ถ้าเราอยากดูว่าพระศาสดาอธิบายไว้อย่างไรนะพระเจ้าของเราเองเมื่อ สองพัน กว่าปีอธิบายอย่างนี้ นะ พระเจ้าเนี่ยอธิบายอานา อธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยการทำอานาปานสติอย่างเดียว รู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกแค่นี้นะ พระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรสติปัฏฐานทั้งสี่ จึงทำสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้ เจริญอานาปายังไงทำให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์นะก็เจริญอย่างนี้ หายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาวออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ นะ ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ทำกายสังขารให้ลำงับ ทำแค่นี้ ชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะ นั้นตัวอานาปาเนี่ยเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ครบถ้วนในตัวของมันเสร็จนี่คือมุมของการเห็นกายในกาย และพระองค์ก็อธิบายเพิ่มว่า เพราะพระองค์เห็นว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเนี่ยมันเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ แค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยเธอกำลังเห็นกายในกาย นะ ลองไปดูอีกอันหนึ่งเวทนาก็ได้ ขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ยสุขทุกข์ไหมไม่ได้สุขทุกข์เฉยๆขณะที่เฉยๆเนี่ยคือเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายนะ นั้นขณะที่นั่งไปเนี่ยเราเกิดปิติรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารคือการปรุงแต่งของจิตแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับ ชื่อว่าเห็นเวทนาในเวทนา พระองค์บอกเราย่อมกล่าวการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น ว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายนะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำนะมีความเพียรเผากิเลสกำลังเพียรเผากิเลสแล้วแค่นั่งรู้ลมเนี่ย นะ ไปดูจิตตานุปัสสนาแค่นั่งรู้ลมก็เป็นการดูจิต นะ ถ้าทำจิตให้ <coughs> ปราโมทย์นะ ตั้งมั่นปล่อยอยู่ นะชื่อว่าเห็นจิตในจิต นะ ด้วยการรู้ลม เพราะพระองค์บอกเราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำจิตผู้รู้เนี่ยมารู้ลมหายใจเนี่ย ถ้าโยมรู้ลม เป็นกายานุปัสสนาถ้าโยมรู้สึกถึงความเฉยๆขณะที่รู้ลมเป็นเวทนานุปัสสนา ถ้าโยมรู้ว่าจิตฉันกำลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนาคือตัวนี้ พระองค์จึงบอกเราไม่กล่าวอานาปาคือไม่กล่าวว่าการรู้ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ลมอยู่ ก็คือมีสติ นะ เพราะฉะนั้น คนที่รู้ลมเนี่ยจะบอกว่าเป็นผู้ขาดสติหรือสติลืมหลงไม่ได้ นะ นั่นแสดงว่าขณะรู้ลมเธอเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ นะและนั่นคือเธอกำลังรู้ว่า จิตเรากำลังรู้ลมเป็นจิตตานุปัสสนา และถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน จิตรู้ลมอยู่แล้วเห็นมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเรื่อยๆอย่างเนี้ย พระเจ้าบอกนี้เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนสี่อาการนี้ เห็นความไม่เที่ยง นะไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือ สลัดคืน นะ เมื่อเห็นตรงนี้แล้วทำอย่างไร <coughs> พระเจ้าบอกให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูให้ดีในจิตที่ตั้งมั่นน่ะ เพื่อให้เห็นตรงนี้ไง นั้นเวลาเราจิตเราตั้งมั่นไม่ว่าจะระดับใดก็ตามเข้าไปเฝ้าดูให้เห็นการแปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนคือเห็นอริยสัจ แค่นั้นเองเกิดดับนั่นเองอะนะ ถ้าโยมเจริญอานาปานสติอย่างนี้อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ เห็นนะ เอาละนะทีนี้โยมรู้ลมอย่างเดียวแล้วนะสติปัฏฐานบริบูรณ์นะ แล้วดูว่าสติปัฏฐานบริบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวโพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ด้วยอาการยังไงไปดูโพชฌงค์เจ็ด <coughs> นะ แล้วจากโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้น จะบริบูรณ์ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปทำวิธีอะไรเลยนะไม่ต้องมีอสุภะไม่ต้องมีอาหารปฏิกูลไม่ต้องไปนั่ง อดหลับอดนอนอดข้าวอดอาหารไม่ต้องนั่งรู้ลมเฉยๆนี่รู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเห็นนะอืม เพราะนั้น พระเจ้าก็ตรัสว่าเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรโพชฌงค์เจ็ดจึงจะบริบูรณ์ได้ นะ สมัยใดภิกษุตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะตามเห็นกายในกายก็คืออะไร รู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกที่พระเจ้าบอกว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายเราต้อง เชื่อมคำพูดพระเจ้าให้ได้ จากพระสูตรนั้นเชื่อมมาพระสูตรนี้พระสูตรนี้พูดแต่เห็นกายในกายเห็นไหมพระสูตรเมื่อกี้บอกว่าขณะรู้ลมอ่ะชื่อว่าเห็นกายในกายจับมาเชื่อมต่อเลยบอกว่าขณะเห็นกายในกายเนี่ยชื่อว่าเพียรเผากิเลสนะ แล้วภิกษุนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง นะเลื่อนต่อไป นะ สมัยใดสติของภิกษุผู้เข้าไปตั้งไว้แล้วเป็นธรรมชาติไม่ลืมหลงโยมตั้งอยู่กับลมอย่าลืมลม นะเพราะนั้นถ้าโยมไม่ลืมลมหายใจขณะนั้นสติสัมโพชฌงค์โยมบริบูรณ์ละ นะ เมื่อสติสัมโพชฌงค์บริบูรณ์ ต่อเลยไหมต่อเลยได้ รู้ลมหายใจอย่างเดียวยังไม่ต้องไปเวทนา จิตตาธรรมาเพราะสติปัฏฐานทั้งสี่สมบูรณ์ในตัวของมันเอง โยมเจริญกายานุปัสสนาแค่รู้ลม ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตติได้เลย นี่ยกมาหนึ่งอันที่พระศาสดาอธิบาย รู้ลมบริบูรณ์ สติปัฏฐานบริบูรณ์สติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์พอโพชฌงค์ปั๊บ ผู้เจ้าแยกทีละตัวผู้เจ้าลงทุนอธิบายเนี่ยในสติปัฏฐานสี่เนี่ยว่าขณะกายานุปัสสนาบริบูรณ์เนี่ยจะทำให้วิมุตติบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งเจ็ดยังไง แล้วก็มาเริ่มอธิบายใหม่พูดใหม่ว่าถ้าเวทนาบริบูรณ์ด้วยการดูลมหายใจอย่างเนี้ย วิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ยังไงพูดซ้ำเหมือนกันสี่รอบ เปลี่ยนแค่กายเวทนาจิตธรรม เข้าใจไหมอ่าเพราะนั้นในส่วนของกาย อย่าลืมลมในส่วนของเวทนาอย่าลืมเวทนาในส่วนของจิตอย่าลืมจิตในส่วนของธรรมอย่าลืมธรรม คือการไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือ นะทีนี้เรามาดูในส่วนของกายอย่างเดียวเพราะอันเดียวก็เข้าถึงวิมุตติได้แล้วนะ พุทธเจ้าก็บอกสติสัมโพชฌงค์ก็คือ เรายังไม่ลืมลมหายใจ สั่งง่ายๆแค่นี้ สอดรับกับพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ไหมว่ากายคตาสติอันชนเราใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม เห็นนะ นี่คือความสอดรับของคำพุทธเจ้าโยมไปดูกี่พระสูตรก็ตามคำพุทธเจ้าจะ แมทกันหมดเลยสอดรับกันสอดรับกันหมดไม่มีการขัดแย้งกัน พุทธเจ้าบอกเลยตัวพระองค์พูดไม่มีการขัดแย้งกัน นะ เพราะนั้นคำพุทธเจ้าเนี่ยขัดกันไม่ได้นะ เพราะนั้นเมื่อโยมไม่ลืมแค่ไม่ลืมลมนี่นะ สติสัมโพชฌงค์ปรารภแล้ว นะ เต็มรอบแห่งการเจริญบริบูรณ์ละ นะ จากนั้นเนี่ยภิกษุเมื่อมีสติเช่นนั้นอยู่เนี่ยย่อมทำการเลือกเฟ้นใคร่ควรทำ ขณะที่เลือกเฟ้นใคร่ควรทำอยู่เนี่ย ขณะนั้นชื่อว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เนี่ยถึงการเต็มรอบแห่งความเจริญ โยมใคร่ควรอะไร จิตโยมเนี่ยไม่ลืมลมอยู่กับลมเนี่ย โยมดูสิลมมีชีวิตไหม ไม่มี อ้าวแล้วใครเป็นคนรู้ลมอยู่ใครเป็นคนไม่ลืมลมโยมก็จะรู้จักวิญญาณขันธ์ทันที คือผู้รู้ หรือจิตเรา ที่กำลังรู้ลมอยู่ ลมพัดไปมาเนี่ยมีชีวิตไหมไม่มีความรู้สึกอะไร ลมที่ไหลเข้าไหลออกก็ไม่รู้แล้วใครเป็นคนรู้ว่าลมกำลังไหลเข้าไหลออก เนี่ยจิต นะ โยมจะเห็นสองธรรมชาติทำงานอยู่ด้วยกัน เนี่ยธรรมวิจยะ ไม่ต้องไปวิจยะที่ไหนไกลวิจยะตรงนี้จุดที่เราอยู่ตรงนี้ ว่าตรงนี้คืออะไร เข้าใจไหมอ่า นั้นเราใคร่ควรตรงนี้เนี่ยธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์บริบูรณ์ นะ จากนั้น วิริยะสัมโพชฌงค์จะบริบูรณ์ เพราะว่าขณะที่โยมใคร่ควรตรงนี้ความเพียรที่โยมทำตรงนี้ความเพียรที่เราไม่ลืมลมและใคร่ควรตรงนี้พุทธเจ้าบอกเนี่ยเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ ภิกษุนั้นเมื่อเลือกเฟ้นใคร่ควรอยู่ซึ่งธรรมนั้นด้วยปัญญาเนี่ยขณะที่เลือกเฟ้นใคร่ควรทำความเพียรนั้นไม่ย่อหย่อนโยมต้องมีความเพียรและขณะนั้น ชื่อว่าเป็นธรรมอันภิกษุนั้นปรารภแล้ว สมัยใดความเพียรไม่ย่อหย่อนอันภิกษุผู้เลือกเฟ้นใคร่ควรทำนั้นด้วยปัญญาปรารภแล้วสมัยนั้นวิริยะสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้ว นะถึงความเต็มรอบแห่งการเจริญ นะ และถ้าบุคคลมาทำอย่างนี้อยู่ ปิติจะเกิด นะ เพราะจิตโยมจะ เบาจากอกุศลไปจะเบาจากความฟุ้งซ่านนะ จิตจะสงบลงมาก ใคร่ควรอยู่ในจุดเล็กๆนิดเดียว ตรงนั้นน่ะพุทธเจ้าก็จะเรียกเป็นปิติสัมโพชฌงค์ นะ อาการจิตจะไหลไปตามของมันเองปิติจะเกิดนะปัสสัทธิจะเกิดนะเพราะนั้น เมื่อความเพียรอันปรารภแล้วปิติอันเป็นนิรามิตก็จะเกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีความเพียรได้ขนาดนี้เป็นไปตามอาการนี้ไม่ลืมลมเนี่ยนะไม่เพลินไปกับอารมณ์ต่างๆนิ่งอยู่กับลมใคร่ควรอยู่ตรงนี้แค่นั้น ปิติจะเกิด ก็ชื่อว่า ปิติสัมโพชฌงค์เป็นนั้นว่าภิกษุนั้นปรารภแล้วโพชฌงค์แปลว่าองค์ตรัสรู้ธรรมนี่อธิบายตอนที่กำลังจะตรัสรู้บรรลุธรรมขั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์ที่จะเข้าวิมุตติเข้าใจไหม เมื่อโยมมีปิติแล้วจิตจะเดินไปสู่ความเป็นปัสสัทธิ นะ ภิกษุนั้นเมื่อมีใจประกอบด้วยปิติแม้กายก็รำงับแม้จิตก็รำงับ จิตโยมที่มีปิติเนี่ยใครเคยได้ปิติเนี่ยจิตจะนิ่ง และจะมีความสุขขึ้นมาตัวสุขตรงนี้ก็คือตัวปัสสัทธินั่นเอง นะ พุทธเจ้าจึงบอกว่า สมัยใดทั้งกายและจิตของผู้มีใจประกอบด้วยปิติย่อมรำงับสมัยนั้นปัสสธิสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้วมันจะติดกันเลย เหมือนโยมรักษาศีล เมื่อศีลโยมดี ไม่ต้องไปบอกว่าโยมจะไม่เดือดร้อนใจความไม่เดือดร้อนใจเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เรียกอวิปปิสารย่อมเกิดขึ้นเอง นะ นั้นอย่างเดียวกัน ขอให้โยมตั้งจิตครั้งแรกไว้ถูกคือไม่ลืมลมหายใจจิตจะเดินไปตามอาการนี้ นะ เมื่อมี ปัสสัทธิตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ นะ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิตรงนั้นก็คือ สมาธิสัมโพชฌงค์มีความพร้อมนะใกล้จะบรรลุธรรมละ นะ ภิกษุนั้นเมื่อมีกายอันรำงับแล้วมีความสุขอยู่จิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุทั้งหลายสมัยใดจิตของภิกษุผู้มีกายอันรำงับแล้วมีความสุขอยู่ย่อมตั้งมั่น สมัยนั้นสมาธิสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้ว นะ ทีนี้จะหลุดพ้นยังไง ก็ไปเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์จิตที่ตั้งมั่นพระเจ้าให้ไปทำยังไง ให้เข้าไปเฝ้าดู ถ้าภิกษุนั้นเนี่ยเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวจะเห็นอะไร เห็นการแปรเปลี่ยนเห็นการเกิดดับ นะ ภิกษุนั้นย่อมเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี จิตตั้งมั่นแล้วให้เข้าไปทำอย่างนี้เข้าไปเฝ้าดู นะ สมัยใดภิกษุเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีสมัยนั้น อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นปรารภแล้ว อาล่ะโยมเดินมาถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์โพชฌงค์โจที่เจ็ด วิชาวิมุตติจะปรากฏแล้ว นะ นั้นเมื่อโยมเฝ้าดูอยู่อย่างนี้นะให้เห็นมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับจิตที่ตั้งมั่นไม่ได้เกิดดับบ่อย แต่ให้เข้าไปเฝ้าดู มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิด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 สังเกตให้ดีเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เวลาจิตตั้งมั่นไม่ได้เข้าไปเฝ้าสังเกตให้ดีจึงบอกไม่เห็นมีอะไรเกิดดับเลยมันก็นิ่งดีนี่ นี่เห็นนะซึ่งพระเจ้ายืนยันสมาธิ เจ็ดระดับเกิดดับหมดไม่มีอะไรไม่เกิดไม่ดับ นะ จะมีสมาธิสองขั้นสุดท้ายแค่นั้นคือเนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทิตนิโรธที่ไม่มีอะไรเกิดดับวิธีจะเห็นเกิดดับต้องออกจากสมาธิมาแล้วเข้าไปใหม่ เพราะฉะนั้นสมาธิทุกขั้น ที่คนส่วนใหญ่ทำได้เกิดดับหมด นะเพียงแต่เราเข้าไปสังเกตไม่เห็นแค่นั้นเอง นะยังมีการเกิดดับในองค์ของสมาธิอยู่แต่มันละเอียด นะ พระเจ้าจบไว้ตรงนี้ แล้วก็ย้อนไปอธิบาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานตรัสเหมือนกันทุกตัวอักษรเปลี่ยนแค่เป็นเวทนาเห็นนะ เพราะฉะนั้นเวลาศึกษาพุทธวจนะเวลาพระศาสดาพูดซ้ำอย่าเพิ่งเบื่อมันมีนัยสำคัญ คือบ่งบอกให้เราทราบว่า ทั้งสี่สติปัฏฐานสมบูรณ์ในตัวมันเองไม่ต้องไปวิ่งทำทั้งสี่อัน อย่างที่บางคนเข้าใจเพราะไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะอย่างนี้เพราะนั้นทำอันเดียวก็ได้ เข้าวิมุตติได้ทีนี้ไปดูว่าเข้าวิมุตติอย่างไรนะ ภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ เมื่อกี้เราเดินมาถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ใช่ไหมอ่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะ ตัวนี้อีกเหมือนกันตัวโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย ทั้งเจ็ดตัวเนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันเองอีกโยมเจริญสติสัมโพชฌงค์อย่างเดียว นะเจริญวิริยะ นะอ่าเจริญธรรมวิริยะ ปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา แต่ละอัน ถ้าเจริญด้วยอาการอย่างนี้คือวิเวกวิราคะนิโรธน้อมเพื่อโวสักคะ นะ โยมก็สามารถเข้าวิมุตติได้ นะ นั้นขณะที่จิตโยมตั้งมั่นอุเบกขาสัมโพชฌงค์บอกอะไรให้โยมเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่น นั่นคือโยมไม่ไปเป็นตัวความตั้งมั่น แต่โยมเป็นผู้ดูความตั้งมั่นนั้นอีกที เมื่อเป็นผู้ดูความตั้งมั่นแสดงว่าผู้รู้กับอารมณ์ที่กำลังตั้งมั่นนั้น เป็นอื่นจากเราผู้สังเกตอยู่เป็นคนละตัวกัน และเมื่อโยมเข้าไปเฝ้าดูให้ดี นะ ผู้เจ้าจึงบอกว่าอาศัยวิเวก จิตที่ตั้งมั่นอาศัยวิราคะจิตที่จางคลายอาศัยนิโรธเมื่อจิตดับน้อมไปเพื่อโวสักคะปล่อยวางเลย โยมก็หลุดพ้นณจุดนี้ นี่พระเจ้าอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดเป็นเหตุเป็นผลหมดโยมจะเห็นภาพของการที่ว่า ทำไมพระเจ้าจึงสอนการละความเพลินจิตอยู่กับลมตั้งมั่นตรงนี้หรืออยู่กับกาย แล้วไปตามลำดับหลุดพ้นได้ยังไงเห็นนะ นั้นคนจะมองไม่ออกเอ้ยไปนั่งรู้ลมมันก็โง่สิไม่ได้คิดเนี่ยนี่ก็คิดไปพื้นๆอย่างนี้บางคนว่าโอ้ยรู้แค่ลมก็เป็นสมถะไม่ใช่วิปัสสนาผู้เจ้าอธิบายจนถึงวิมุตตินี่เพราะไม่ศึกษาคำศาสดาตัวเองเห็นนะอืมก็พูดกันไปตามภาษาของเราผู้ ไม่รู้เรื่องอย่างนี้ นั้นอาตมาถึงบอกว่า พระศาสดาทำไมจึงเน้นย้ำว่าต้องศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นเพราะธรรมะเป็นของลุ่มลึก นะละเอียดมากอย่างนี้ เพราะนั้น เราก็จะเห็นแล้วว่า อ่าตัวนี้ นะอ่ะลองเลื่อนไป ธรรมวิริยะวิริยะปิติปัสสธิสมาธิอุเบกขาได้หมด อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าอาศัยวิเวกคือจิตที่ตั้งมั่นขณะนั้นวิราคะจิตจางคลายนิโรธเมื่อจิตดับ น้อมไปเพื่อโวสคะรีบปล่อยวางทันที อยู่ที่อินทรีย์บารมีแต่ละคนว่าทันหรือเปล่า โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าทำวิชาวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ดังนี้ นะ โอเคไหมอันนี้อธิบายให้ทุกตัวอักษรอย่างละเอียดเนาะ
ค่ะ
อ่า สัมมาสติ กายเวทนาจิตธรรม มีสติลึกระลึกถึงกาย นะก็ เช่นลมหายใจ การเคลื่อนไหวอิริยาบถของเรา นะ จิตอธิษฐานการงานก็ได้นะรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบัน ส่วนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระเจ้าก็บอกว่าการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น ชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ แค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกและทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก ชื่อว่าเรากำลังเห็นเวทนาในเวทนาคือ อทุกขมสุขนิ่งๆเฉยๆขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมไม่ได้สุขทุกข์อะไรโยมเฉยๆรับรู้ลมเข้าลมออกแค่นั้น นะ ถ้าปิติเกิดโยมก็รู้สุขเกิดโยมก็รู้ และพยายาม ระงับจิตตสังขารการการปรุงแต่งของจิตที่ออกไปสู่ ปิติสู่สุขการขยับออกไป แล้วทำจิตตสังขารให้ระงับสงบ นะ